นะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel กันอีกครั้งนะครับในวันนี้ครับทาง Call of Duty นะครับได้ทำการเปิดนะครับภารกิจประจำ Season เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจนี้นะครับมีชื่อว่างานฉลองหลากสีครับ มีชื่อว่างานฉลองหลากสีนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงภารกิจจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับอันนี้คือหน้าตานะครับหรือว่าตัวของกิจกรรมนะครับประจำ Season นี้นะครับ ก็คือกิจกรรมงานฉลองหลากสีนั้นเนี่ยนะครับเขาให้เราทำการสะสม นะครับ ลูกเพนบอลนะครับแล้วนำมายึดจุดนะครับหรือว่านำมาแลกของรางวัลตามส่วนต่างๆนั่นเองนะครับ ก็คือนะครับอันนี้จะเป็นการยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น นะครับโหมด 004 เนี่ยเขาจะเป็นของรางวัลจะเป็นในส่วนของร่มชูชีพนะครับก็คือ เขาให้เรานะครับทำการรวบรวมหรือว่าสะสมนะครับจำนวนลูกเพนบอลให้ได้500ลูกนะครับเพื่อทำการรับ นะครับร่มชูชีพนั่นเอง นะครับส่วนวิธีการรับนะครับในส่วนของ ลูกเพนบอลนั้นก็จะมีด้วยกัน2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือการที่เราเข้าไปเล่นในด่านของ Battle Royale และ Multiplayer นะครับแค่เข้าไปเล่นนะครับเราก็ได้ในส่วนของลูกเพนบอลแล้วนะครับ ในส่วนที่2นะครับก็คือการทำภารกิจประจำวันและภารกิจ challenge นะครับซึ่งภารกิจประจำวันและภารกิจ challenge เนี่ยจะถูก reset ทุกๆเที่ยงคืนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้เพื่อนทุกคนนะครับเข้ามาทำบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดทำหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ย นะครับถ้าเราไม่กดรับนะครับเราก็จะเสียในส่วนของ ลูกเพนบอลตรงนั้นไปฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดใน Season นี้นะครับก็จะเป็นตัวละครตัวนี้ครับ นะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครผู้ชายนะครับ skin ชื่อว่า Space Out นะครับ เป็น skin แนวๆคล้ายๆอวกาศนะครับสีสันสดใสมากเลยนะครับ นะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาทำภารกิจในส่วนของภารกิจประจำวันนะครับก็คือ เล่น MP จะอันดับ2แมตช์นะครับแค่เข้าไปเล่น2แมตช์เท่านั้นครับจะแพ้หรือชนะไม่สำคัญครับ นะครับเราก็จะได้ในส่วนของลูกเพนบอลนะครับ มาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเรา ทำภารกิจสำเร็จนะครับ เราจะได้รับลูกเพนบอลนะครับเขาบอกเห็นไหมครับ เขาจะบอกว่าเล่นแมตช์จะอันดับ2แมตช์นะครับ งานฉลองหลากสีนะครับ ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเราจะได้รับนะครับ ลูกเพนบอลจำนวน 200 ลูกนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ประมาณ 1,087 นะครับ ในการที่ผมไปทำภารกิจมานะครับ เดี๋ยวเราไป แลกรับของรางวัลกันเลยครับ ให้เรากดมาที่คำว่า rush นะครับ ตรงคำว่ากิจกรรมนะครับ กดเข้าไปครับปึ้ง ทีนี้ครับเราต้องการนะครับ ยึดโหมด 004 นะครับ ก็คือใช้ลูกเพนบอลจำนวน 500 ลูกนะครับ ให้เรากดยึดพื้นที่ได้เลยครับ เราก็จะได้รับของรางวัลนะครับ เป็นร่มชูชีพแบบนี้นะครับ นะครับ ส่วนตานต่อมานะครับเห็นไหมครับ เขาต้องการลูกเพนบอลจำนวน 1,000 ลูก ซึ่งไม่พอครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปเล่นในด่านของ Battle Royale หรือ Multiplayer เหมือนเดิม หรือไม่ก็ทำภารกิจรายวันนะครับ ทำภารกิจรายวันหรือภารกิจ challenge ให้สำเร็จ เราก็จะได้รับในส่วนของ ลูกเพนบอลนะครับ เพื่อนำมาแลกรับของรางวัลนั่นเอง นะครับผม ภารกิจนะครับคร่าวๆก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย